เคยเป็นไหมคะที่แบบกำลังจะทำอะไรสักอย่าง แล้วจู่ๆก็เหมือนมีเสียงแว่วขึ้นมาในหัวเลย บอกว่าอย่าทำหรือบางทีก็ไม่ใช่เสียงเตือนนะคะ แต่เป็นไอเดียดีๆที่ผุดขึ้นมาเอง เหมือนมีคนมากระซิบข้างหูเลย บางคนอาจจะคิดว่าเราคงคิดไปเองแหละ แต่บางคนก็อาจจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะ เสียงนั้นมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาสำรวจปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Clairaudience กันค่ะ หรือถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือหูทิพย์เนี่ยแหละค่ะ เราจะมาคุยกันให้เคลียร์ไปเลยว่า มันคืออะไร เป็นความสามารถพิเศษ หรือเป็นแค่จินตนาการ แล้วถ้ามันมีอยู่จริง เราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในชีวิตเราได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าเอกสารที่เราได้มาเนี่ยเขาพยายามจะดึงเรื่องนี้ออกมาจากโลกของไสยศาสตร์เลยนะ คือไม่ให้มองไปเรื่องลี้ลับ แต่เอามาอธิบายในมุมที่มันจับต้องได้มากขึ้น เขาบอกให้เราลองนึกภาพง่ายๆว่า จริง ๆ แล้วร่างกายเราเนี่ยมันรับและส่งพลังงานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อ เหมือนเป็นเสาสัญญาณเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราจริง ๆ มันก็คือเครื่องมือแปลพลังงานพวกนั้นให้เราเข้าใจ อย่างตาเราก็แปลคลื่นแสงให้เป็นภาพ หูเราก็แปลคลื่นความสั่นสะเทือนให้เป็นเสียง Clairaudience ในมุมมองนี้ก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเลยครับ มันเป็นแค่การที่ประสาทสัมผัสการได้ยินของเราถูกปรับจูนให้มันละเอียดขึ้น
ละเอียดขึ้น
ใช่ครับ จนรับคลื่นพลังงานในย่านที่คนทั่วไปอาจจะไม่ได้ยินได้ ก็แค่นั้นเอง
อ๋อ เหมือนกับว่าเรามีเครื่องรับวิทยุที่จูนหาคลื่นได้เยอะกว่าคนอื่น ว่างั้นเถอะ
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย
งั้นคำถามแรกเลยนะคะ คือ เสียงที่ว่าเนี่ยมันมาในรูปแบบไหนได้บ้างคะ เพราะบางทีเสียงในหัวเรามันก็ตีกันไปหมดเลย ทั้งเสียงความคิดตัวเอง เสียงกังวล เสียงเตือน
นั่นเป็นคำถามสำคัญมากครับ เพราะว่าการแยกแยะเสียงเนี่ยคือด่านแรกเลย ในเอกสารเขาแบ่งรูปแบบเสียงไว้หลายอย่างมากครับ แบบแรกที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็คือเสียงที่ดังขึ้นมาในใจเราเองเลย
ในใจเรา
ครับ อาจจะฟังดูเหมือนเสียงความคิดเราเป๊ะๆเลย หรือบางทีก็เป็นเสียงคนอื่นที่เราไม่คุ้นเคยดังขึ้นมาในหัว แล้วก็มีอีกแบบคือรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงมาจากข้างนอกจริง ๆ เลยนะ ทั้งๆที่รอบตัวไม่มีใครอยู่เลยก็มี
โอเค พอพูดถึงเสียงจากข้างนอกนี่เริ่มจะ <laughs> ขนลุกนิดๆแล้วนะคะ แล้วแหล่งที่มาของเสียงพวกนี้ล่ะคะ ในเอกสารเขาบอกว่ามาจากไหนได้บ้าง พอพูดถึงคำว่าเทวดาหรือผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณ อันนี้เป็นจุดที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวไปหน่อยหรือเปล่าคะ
ครับ เขาอธิบายไว้แบบนี้ครับว่าไม่ต้องไปยึดติดกับคำเรียกพวกนั้นก็ได้ แต่ให้มองว่ามันคือแหล่งข้อมูลที่อยู่นอกเหนือจากความคิดปกติของเรา
แหล่งข้อมูล
ใช่ครับ อาจจะเป็นสัญชาตญาณที่มันลึกซึ้งขึ้น หรือที่เขาเรียกว่าตัวตนที่สูงกว่าหรือ higher self ของเราเองที่พยายามจะสื่อสารกับเรา หรืออาจจะเป็นพลังงานจากสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น เช่น จิตสำนึกร่วมที่เราทุกคนเชื่อมต่อกันอยู่ แต่จุดที่ผมว่าน่าสนใจและเอาไปใช้ได้จริงที่สุดเลยนะ คือวิธีแยกแยะระหว่างเสียงที่เป็นประโยชน์ กับเสียงที่เป็นขยะในหัวเราครับ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ แยกยังไงคะ
เอกสารให้ข้อสังเกตที่ชัดเจนมากเลยอะเขาบอกว่าข้อความที่มาจากสัญชาตญาณแท้ๆเนี่ย มันจะมีลักษณะเฉพาะตัวเลย คือจะเงียบ สงบ เป็นคำตอบสั้นๆ แล้วก็มักจะพูดซ้ำๆ
อืม สั้นๆ ซ้ำๆ
ใช่ครับ มันจะไม่ใส่อารมณ์ ไม่ดราม่า มาแบบนิ่ง ๆ ตรงๆ แต่ในทางกลับกัน เสียงที่มาจากอีโก้หรือความกังวลของเรา เอกสารใช้คำได้เห็นภาพมากว่า จะคอยพูดไม่หยุด
คือมันจะบ่นไปเรื่อย
<laughs>
พูดไม่หยุด
ชวนให้เราสงสัย วิตกกังวล หาเหตุผล108มาสนับสนุนความกลัวของเรา ถ้าเมื่อไหร่เจอเสียงในหัวที่พูดมากขนาดนั้น สันนิษฐานได้เลยว่าน่าจะมาจากอีโก้มากกว่า
ภาพชัดเลยค่ะ เสียงสัญชาตญาณเหมือนข้อความ SMS สั้นๆ ตรงประเด็น แต่เสียงอีโก้เหมือนเพื่อนที่โทรมาบ่นเรื่องเดิมๆ ไม่ยอมวางสายเลย
<laughs> ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก
แล้วนอกจากการได้ยินเสียงในหัวตรงๆล่ะคะ มีรูปแบบอื่นอีกไหม
มีครับ และนี่เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะเคยเจอ แต่ไม่รู้ตัวว่ามันคือรูปแบบหนึ่งของ Clairaudience เหมือนกัน นั่นคือการรับข้อความผ่านสิ่งรอบตัว โดยเฉพาะผ่านเสียงเพลง
เสียงเพลงเหรอคะ
ครับ เคยเป็นไหมครับที่กำลังคิดเรื่องอะไรหนักๆอยู่ แล้วเปิดวิทยุมาเจอเพลงที่เนื้อหามันแบบทิ่มแทงใจดำพอดีเลย
โอ้โห บ่อยเลยค่ะ
หรือให้คำตอบกับสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่เป๊ะๆ หรือบางทีก็ได้ยินบทสนทนาจากโต๊ะข้างๆ ในร้านกาแฟ แล้วประโยคประโยคหนึ่งมันกระแทกเข้ามาในหัว เหมือนเขาพูดกับเราโดยตรง สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่สัญชาตญาณพยายามสื่อสารกับเรา โดยใช้สื่อรอบตัวเป็นเครื่องมือครับ
เดี๋ยวนะคะ การที่เพลงที่เราฟังมันดันตรงกับเรื่องที่คิดอยู่พอดีเนี่ย ปกติเราก็เรียกว่าความบังเอิญใช่ไหมคะ ในเอกสารเขาบอกว่าเราจะแยกมันออกจากความบังเอิญได้ยังไง
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีครับ เอกสารไม่ได้บอกให้เราเชื่อทุกอย่างนะ แต่ให้สังเกต
สังเกต
ครับ ถ้ามันเกิดขึ้นครั้งเดียว มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำๆ ในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่มีข้อความแกนกลางเดียวกัน นั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วครับ มันคือรูปแบบหรือ pattern ที่กำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับเรา
พอฟังแบบนี้แล้วคิดว่าน่าจะมีคนฟังหลายคนที่รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันเราเลยนี่นา งั้นเรามาลงลึกกันอีกหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าคนที่มีแนวโน้มจะเป็น Clairaudience เนี่ยเขามีลักษณะเด่นๆอะไรบ้าง ในเอกสารระบุไว้ 6 ข้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเรามองภาพรวมของ 6 ข้อนี้นะครับ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่รายการคุณสมบัติที่แยกจากกันนะ แต่มันคือเส้นทางการพัฒนาเลย จากแค่ความไวต่อเสียงธรรมดาธรรมดา มันค่อยๆ พัฒนาไปสู่การเป็นช่องทางการสื่อสารที่ซับซ้อนขึ้น
เหมือนเป็น step step ไป
ถูกต้องครับ มันคือการเดินทางจากการรับรู้เฉยๆ ไปสู่การสื่อสารอย่างมีเป้าหมาย
โอ้โห น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มการเดินทางนี้กันเลยดีกว่า ข้อแรกๆคงเป็นเรื่องพื้นฐานก่อนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จุดเริ่มต้นเลยคือข้อแรกกับข้อ 3 ที่เชื่อมกันอย่างชัดเจนมาก คือพรสวรรค์ด้านการได้ยินที่ถูกยกระดับกับความไวต่อเสียง นี่คือพื้นฐานสุดๆเลยครับ คนกลุ่มนี้จะไวต่อเสียงมากเป็นพิเศษ อาจจะไม่ชอบเสียงดัง ๆ เสียงแหลมๆ หรือเสียงที่คนอื่นไม่ได้สังเกต แต่สำหรับเขามันจะชัดมาก
อืม
และที่สำคัญคือ เขาสามารถจับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในน้ำเสียงของคนได้เก่งมาก แค่ฟังโทนเสียงก็พอจะรู้ว่าคนคนนั้นรู้สึกยังไงจริง ๆ หรืออาจจะฟังดนตรีแล้วได้ยินรายละเอียดของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นชัดกว่าคนอื่น
เหมือนมีหูแบบ High definition ว่างั้นเถอะ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะคะ ถ้าช่องทางการรับข้อมูลหลักของคุณคือเสียง คุณก็ต้องมีฮาร์ดแวร์ที่ดีกว่าคนอื่นเป็นธรรมดา และจากความไวต่อเสียงเนี้ย มันพัฒนาไปสู่อะไรต่อคะ
มันจะเริ่มพัฒนาไปสู่การรับข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้นครับ ซึ่งก็คือข้อที่ 2 กับข้อที่ 4 การรับข้อความจากเบื้องสูง และความสนใจในบทสนทนาและคำพูด
อ๋อ
พอหูเราละเอียดพอที่จะแยกแยะคลื่นเสียงต่างๆ ได้แล้ว เราก็จะเริ่มรับข้อความที่อยู่ในคลื่นเหล่านั้นได้
ค่ะ
ซึ่งก็คือเสียงที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละครับ และด้วยความที่คำพูดและเสียงคือโลกของเขา คนกลุ่มนี้เลยมักจะหลงไหลในบทสนทนาเป็นพิเศษ ชอบดูหนังและจำไดอะล็อกคมๆได้ ชอบอ่านหนังสือที่บทสนทนาดีๆ หรือบางคนก็อาจจะมีพรสวรรค์ด้านการเขียนไปเลย เพราะสำหรับเขาคำพูดมันมีพลังมากกว่าแค่การสื่อสาร มันคือเครื่องมือสร้างความจริง
จริงด้วยค่ะพอฟังแบบนี้แล้วนึกถึงเพื่อนบางคนที่ชอบยกคำพูดจากหนังมาพูดในชีวิตจริงตลอดเวลาเลย บางทีก็สงสัยว่าเขาไปจำมาได้ยังไงเยอะแยะ นี่อาจจะเป็นคำอธิบายก็ได้ แล้วขั้นต่อไปล่ะคะ พอรับข้อความได้แล้ว มันไปถึงไหนต่อได้อีก
ขั้นต่อไปคือการสื่อสารแบบสองทางแล้วครับ นั่นคือข้อที่ 5 ความสามารถทางโทรจิต หรือ telepath
Telepath
ใช่ครับ นี่คือจุดที่จากการเป็นแค่ผู้รับสาร เราเริ่มจะอ่านสารในใจคนอื่นได้บ้างแล้ว ตัวอย่างง่ายๆที่เอกสารยกมาก็เช่น รู้สึกว่าอ่านใจเพื่อนสนิทออกบ่อยๆ ว่าเขากำลังคิดอะไรโดยต้องไม่พูด หรือปรากฏการณ์คลาสสิกที่ทุกคนน่าจะเคยเจอ
อ๋อ ปรากฏการณ์แค่คิดถึงก็โทรมา ในที่สุดก็มีคำอธิบายทางทฤษฎีแล้วสินะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญในเพลงป๊อปแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ มันคือการที่คลื่นความคิดหรือพลังงานของเรากับอีกคนมันจูนตรงกันพอดี จนเกิดการรับส่งข้อมูลกันได้โดยไม่รู้ตัว และถ้าทักษะนี้ถูกพัฒนาไปจนถึงขีดสุด มันก็จะกลายเป็นข้อสุดท้ายครับ คือข้อที่ 6 การเป็นสื่อกลางหรือ medium
มาถึงจุดที่เข้มข้นที่สุดแล้วสินะคะ
ใช่ครับ นี่คือขั้นสูงสุดของการใช้ทักษะนี้ คือความสามารถในการสื่อสารกับพลังงานหรือดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งวัตถุประสงค์ที่เอกสารเน้นย้ำนะครับ ไม่ใช่เพื่อความสยองขวัญ แต่เพื่อการเยียวยา
การเยียวยา
ครับ เช่น การส่งต่อข้อความสำคัญให้คนรักที่ยังอยู่ได้หมดห่วง หรือช่วยให้ดวงวิญญาณที่ยังติดค้างได้ไปสู่สุคติอย่างสงบ มันคือการใช้ความสามารถในการได้ยินที่ละเอียดอ่อนนี้ เพื่อช่วยเหลือทั้งคนเป็นและคนตายนั่นเองครับ
พอไล่เรียงมาแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ จากแค่คนหูดี กลายมาเป็นนักสื่อสารข้ามมิติได้เลยทีเดียวคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า นี่มันชัดเลยก็คือ แล้วจะเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างคะ เราจะฝึกฝนหรือควบคุมความสามารถนี้ได้ยังไงบ้าง
นั่นคือหัวใจของเรื่องเลยครับ เพราะการมีพรสวรรค์อย่างเดียวอาจจะไม่พอ ถ้าเราควบคุมมันไม่ได้ มันอาจจะสร้างความสับสนวุ่นวายให้ชีวิตเราได้เหมือนกัน เอกสารเลยเสนอ 3 แนวทางสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือการ mastery ทักษะนี้เอาไว้ครับ
งั้นเริ่มที่แนวทางแรกเลยค่ะ
แนวทางแรกคือ การใช้คำยืนยันเชิงบวก หรือ affirmations เพื่อสร้างความปรารถนาครับ แนวคิดเบื้องหลังก็คือ ในเมื่อคนกลุ่มนี้ไวต่อเสียงและคำพูดเป็นพิเศษอยู่แล้ว ก็ให้ใช้จุดแข็งนี้ให้เป็นประโยชน์เลย การพูดหรือเขียนประโยคยืนยันเชิงบวกซ้ำๆทุกวัน มันไม่ใช่การพูดลอยๆนะครับ แต่มันคือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราโดยตรงผ่านช่องทางที่เราถนัดที่สุด
รู้สึกดีไปด้วย
มีครับ และนี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมาก เขาเน้นเลยว่าแค่พูดเหมือนนกแก้วนกขุนทองมันไม่ได้ผล ปัจจัยสำคัญคือต้องรู้สึกถึงอารมณ์เชิงบวกนั้นจริง ๆ ในขณะที่พูดหรือเขียน
ต้องรู้สึกจริง ๆ
ใช่ครับ ถ้าคุณพูดว่าฉันมั่งคั่ง แต่ในใจรู้สึกขาดแคลน คลื่นพลังงานที่ส่งออกไปมันขัดแย้งกันเอง จักรวาลก็งงสิครับว่าจะเอาอันไหน ดังนั้นต้องจูนทั้งคำพูดและความรู้สึกให้เป็นคลื่นเดียวกัน มันถึงจะมีพลังครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องอินไปกับคำพูดนั้นด้วยนั่นเอง แล้วแนวทางที่สองล่ะคะ
แนวทางที่ 2 คือ การตระหนักรู้ถึงความคิดในแต่ละวันครับ อันนี้คือการฝึกสุขอนามัยทางความคิด หรือ mental hygiene ถ้าเราอยากจะได้ยินเสียงที่ละเอียดอ่อนจากภายนอก เราต้องจัดการเสียงที่ดังที่สุดที่อยู่ข้างในหัวเราให้ได้ก่อน เอกสารให้แนวคิดที่ทรงพลังมากว่า ทุกคำพูดและทุกคำคิด คือการประกาศต่อจักรวาลว่าเรากำลังสร้างอะไรในชีวิต
ฟังดูฟังเราชอบสูงมากเลยนะคะ แค่คิดก็เป็นการสร้างแล้วเหรอเนี่ย แล้วเราจะฝึกสังเกตความคิดตัวเองยังไงคะ ในวันวันหนึ่งมันมีเรื่องให้คิดเยอะแยะไปหมด
วิธีฝึกก็คือให้เราสวมบทบาทเป็นผู้เฝ้าดูความคิดของตัวเองครับ
ผู้เฝ้าดู
ครับ ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปกดข่มมัน แค่คอยสังเกตเฉยๆว่า ตอนเนี้ยในหัวเรากำลังฉายหนังเรื่องอะไรอยู่ พอเราจับได้ว่าอ่ะกำลังคิดลบอยู่ หรือกำลังบ่นในใจ เราก็แค่รับรู้ แล้วค่อยๆ เปลี่ยนช่องมันอย่างมีสติ อาจจะเปลี่ยนจากความคิดว่า ปัญหานี้ยากจัง เป็นเราจะหาทางผ่านปัญหานี้ไปได้ยังไง แค่เปลี่ยนคำถามในหัว ทิศทางของพลังงานก็เปลี่ยนแล้วครับ
เหมือนกับการเป็นบรรณาธิการให้กับบทสนทนาในหัวตัวเองเสียนะคะ ไม่ชอบสคริปต์นี้ก็แก้มันซะเลย โอเคค่ะ แล้วแนวทางสุดท้ายล่ะคะ
แนวทางสุดท้ายคือ การรับฟังข้อความที่ละเอียดอ่อนและเกิดขึ้นซ้ำๆครับ นี่คือการฝึกฝีมือขั้นสูงในการแยกแยะหรือ discernment ที่เราคุยกันไปตอนต้น มันคือการจูนหาสัญญาณ ท่ามกลางเสียงรบกวน หรือ signal versus noise ทั้งหมดในชีวิต กุญแจสำคัญคือรูปแบบที่เกิดซ้ำหรือ repetitive pattern ครับ
อืม รูปแบบที่เกิดซ้ำ
ใช่ครับ อย่างที่บอกไปตอนต้น ถ้าเราได้ยินคำ วลี หรือไอเดียเดิมๆ ซ้ำๆกันหลายครั้ง ในช่วงเวลาสั้นๆ จากหลาย ๆ แหล่งที่มา ไม่ว่าจะจากในหัวเราเอง จากเพื่อนพูด จากเพลงที่ได้ยิน หรือจากหนังสือที่อ่าน นั่นแหละครับ คือสัญญาณ มันเหมือนวิทยุที่เราพยายามจูนคลื่น พอเราเจอสัญญาณที่ชัดและเกิดซ้ำๆ นั่นแหละคือข้อความที่เราต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ สัญชาตญาณกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับเราอย่างจริงจังแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการสรุปภาพรวมทั้งหมดของการพูดคุยในครั้งนี้นะคะ เราได้เดินทางตั้งแต่การทำความเข้าใจว่า Clairaudience ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่มันคือการที่หูของเราไวต่อพลังงานในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนกว่าปกติ ซึ่งอาจเป็นความสามารถตามธรรมชาติที่หลายคนมีแต่ไม่รู้ตัว จากนั้นเราก็ได้เห็นเส้นทางการพัฒนาของทักษะนี้ผ่าน 6 ลักษณะเฉพาะ จากแค่คนที่ไวต่อเสียงรอบตัว พัฒนาไปสู่การเป็นช่องทางการสื่อสารที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จนถึงระดับโทรจิตหรือการเป็นสื่อกลาง และสุดท้ายเราก็ได้ 3 แนวทางที่เป็นรูปธรรมในการฝึกฝน ซึ่งทั้งหมดล้วนเน้นไปที่การตระหนักรู้ และใช้พลังของคำพูด และความคิดของเราเอง รวมถึงการฝึกฝนที่จะรับฟังสัญญาณที่แท้จริง ท่ามกลางเสียงรบกวนในชีวิตประจำวันค่ะ
ใช่เลยครับ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ไปขบคิดต่อยอดกัน ผมอยากจะดึงเอาแนวคิดที่เป็นแก่นของเนื้อหาทั้งหมดมาตั้งเป็นคำถามอีกครั้ง จากแนวคิดที่ว่า ทุกคำคิดและทุกคำพูดคือการประกาศต่อจักรวาล อยากให้ลองกลับไปทบทวนกับตัวเองดูสักนิดว่า ในช่วงเวลานี้ บทสนทนาในหัวที่เรากำลังพูดกับตัวเองซ้ำๆทุกวัน มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวแบบไหนอยู่ มันเป็นเรื่องราวของความเป็นไปได้ ความสำเร็จ หรือเป็นเรื่องราวของความกลัวและความขาดแคลน และถ้าเราลองเปลี่ยนบทสนทนาภายในนั้นเพียงเล็กน้อย แค่หนึ่งประโยคที่เราเลือกจะพูดกับตัวเองต่างไปจากเดิม มันจะสามารถเปลี่ยนทิศทางของเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตเราได้อย่างไร